ข่าวสยองขวัญที่ฮ่องกง ในภาพเธอคือนางแบบชื่อดังวัย ยี่สิบแปด ปี แอบบี้ชอย นอกจากเป็นนางแบบแล้วเธอยังเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์หลายแห่ง และเป็นผู้บริหารบริษัทหลายบริษัท มีทรัพย์สินมูลค่ากว่าร้อยล้านเหรียญฮ่องกง จู่ๆเธอก็หายสาบสูญไป ตำรวจก็ออกตามหา จนกระทั่งเจอร่างของเธอที่ถูกหั่นเป็นชิ้นๆ แช่เย็นในตู้เย็นของบ้านครอบครัวอดีตสามีของเธอ โดยร่างกายเธอที่ถูกหั่นเป็นชิ้นๆ บางส่วนก็ถูกทำให้สุก แล้วก็เอาไปอยู่ในหม้อต้มซุป โอ้โห โคตรโหดเลยวะ ซึ่งอยู่ในบ้านของอดีตสามีเธอ แล้วก็พบทั้งทรัพย์สินบัตรเครดิตของผู้ตาย พร้อมกับเจอเครื่องมือที่ใช้ทำลายหลักฐาน เช่นเลื่อยไฟฟ้า เครื่องบดเนื้อ หม้อต้ม ตามข่าวระบุว่าเธอกับสามีหย่าร้างกันสักพักแล้ว แต่เธอยังให้ความช่วยเหลือเรื่องการเงินกับครอบครัวสามี และในช่วงหลังเธอมีปากเสียงเรื่องการเงินกับครอบครัวอดีตสามี คาดว่านี่แหละเป็นสาเหตุของการก่อเหตุฆาตกรรม ตอนนี้ตำรวจก็กำลังไล่ล่าอดีตตัวสามี ส่วนผู้สมรู้ร่วมคิดอื่นๆ พ่อแม่และน้องชายของอดีตสามีถูกตำรวจรวบเรียบร้อยแล้ว บางแหล่งข่าวก็บอกว่าเธอกำลังจะมีชีวิตไปได้สวยเลย ทั้งด้านการงาน การเงิน ธุรกิจ ความรักกับสามีใหม่ เหตุนี้เกิดจากเหตุที่อดีตสามีเนี่ยให้น้องชายของตนเองเนี่ยไปลวงมา แล้วก็บอกว่าให้มารับลูกชาย ซึ่งปกติแล้วลูกชายของเธอเนี่ยจะผลัดกันไปอยู่กับทั้งอดีตสามีแล้วก็มาอยู่กับเธอ รอบนี้ถึงครั้งที่จะต้องไปรับลูกชายกลับมา แต่บังเอิญถูกลวงไปอยู่ณบ้านแห่งหนึ่ง โดยน้องชายของอดีตสามีพาไป แล้วก็เกิดเหตุสลดแบบนี้ โอ้โห น่าสงสารเด็กมากๆเลย คนเรานะ เคยรักกันเลิกกันไปแล้ว แต่ผู้หญิงมาช่วยทางการเงิน ช่วยเรื่องอะไรต่างๆ นานาเนี่ยยังทำกันได้ลงคอขนาดนี้ทำไมจิตใจโหดเหี้ยมจังนะทุกคนเนาะ อ่ะแล้วทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อย ขอบคุณที่มาภาพและบทความจากเพจ Facebook Drama Addict นะครับ ที่อนุญาตให้เรานำข้อมูลมาทำคลิปนี้